ครับวันนี้ผมจะมา รีวิวเจ้าเจสสิก้ามา ทำการอัดป้อมนะครับ มาดูกันว่ามันจะโหดแค่ไหน เราจะมาเล่นกันที่ด่านนี้นะครับ ดูความโหดเหี้ยมของมันว่ามันจะอัดป้อมได้ดีแค่ไหนนะครับ ขั้นแรกครับปล่อยตัวแทงแล้วก็ปล่อยตัวตีปล่อยตัวบัฟแล้วตามด้วยตัววิ่งนะครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็ใช้พายุใส่ รอให้บัฟจากตัวนี้นะครับ ตามด้วยน้ำแข็ง หนึ่ง สอง สาม สามทีแตกนะครับโอ้โหสุดยอดมาก ผมจะมาให้ดูของว่ามันยัดยังไงนะครับ ให้อัดป้อมเข้าและแรงครับ นี่ครับยัดตามนี้เลยครับ ถ้างั้นคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ผมลาก่อนนะครับ